ทุกคนสวัสดีครับวังสะประทุมเห็นไหมฮะสะพานหัวช้างมาบุญครองเลี้ยวขวาตรงนั้นจะเป็นสี่แยกถูกไหมสี่แยกสยามเลี้ยวซ้ายตรงไปสุขุมวิทได้เลยเลี้ยวขวาก็จะไปสนามศุภนี่ซอยพญานาค ที่จะไป The Space Hostel one of the best ที่พักที่ดีที่สุดแห่งหนึ่งของโลกทุกคนนี่ฮะ ตรงนี้เลยจะเป็นรถไฟฟ้าราชเทวีฮะทุกคนจ๋า นี่จ้ะ ลงจากรถไฟฟ้าซอยพญานาคตรงไปเรื่อยๆๆๆก็จะเป็น The Space Hostel ทุกคนแล้วก็โรงแรมเอเชียต้องบอกก่อนเดี๋ยวคนจะงงว่าโรงแรมเอเชียทำไมมาอยู่ริมถนนเพราะว่าเขาต้องการความเสียงดังไงฮะทุกคนแต่ถ้าเกิดอยากได้ที่พักสงบสงบต้องไป The Space เข้าซอยนี้เลยค่ะเห็นไหมซอยพญานาคทุกคนจ๋าชื่อเป็นมงคลมากๆเดี๋ยวจะพาเดินไปที่จุฬา ใช่ไหมฮะไปไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์แล้วก็ตรงนี้จะเป็นวังสะปทุมที่พระเทพประทับอยู่ทุกคนจ๋านี่ฮะ BTS นะฮะทางลงหมายเลข4ตรงนี้ฮะทุกคนจะมี4ทางลงใช่ไหม นั่นแหละทุกคนเดินมาเรื่อยๆเห็นไหมไม่ต้องรอรถเมล์รถติดมากเดินมาจากอนุสาวรีย์เมื่อกี้ถ่ายอีกช่องหนึ่งนะฮะมันตัดไปเพราะเมมเต็มทุกคน เมมเต็มทุกคนจ๋า นะฮะท่านใครอยากได้แบบที่พักสบายๆทะลุบรรทัดทองค่ะทุกคนจ๋า ก็จะต้องไปพักที่ The Space ตรงนั้นจะเป็นแหล่งทำเลทองอีกแห่งหนึ่งเลยทุกคนจ๋า นี่ดอยคำนะฮะขวามือจะเป็นดอยคำทุกคน เดินไปเรื่อยๆก็จะเจอสะพานหัวช้าง ซ้ายมือจะเป็นสวนสาธารณะทุกคนจ๋า เย็นๆเขาก็จะมานั่งเป็นสวนเฉลิมล่าครับทุกคนเปิดตั้งแต่ 5:30 ถึง ทุ่มครึ่งนะฮะอันต้องมาแบบนี้เป็นสวนหย่อมทุกคนเห็นไหมจากสวนหย่อมตรงนี้ก็ไปอนุสาวรีย์อีกนิดนึงก็จะถึงสวนสันติภาพเนี่ยสะพานหัวช้างเห็นแล้วยังเป็นรูปหัวช้างนี่ฮะเดินไปก็จะเป็นซอยพญานาคก็จะเป็นที่เข้าไปเช็คอินโรงแรม The Space Hostel ได้เลยทุกคนรถไฟฟ้าอยู่บนหัวเราแล้ว นี่ฮะทุกคน เห็นไหมฮะสะพานหัวช้าง นะฮะ ตรงนี้จะมีแบบ ร้านค้าเพียบแต่ที่ไหนดีเราถึงจะแวะนะที่ไหนดีน่ารักเราจะต้องไปพักไปผ่อนแล้วก็จะฝากต่อบอกว่าที่ไหนดีนะฮะเราถึงได้ไปเยือนทุกคนถึงได้ไปแซบเดี๋ยวจะไปทานอาหารเช้า เนาะที่จุฬาหาทุกคนจ้าก็ไม่ไกลจาก The Space จริงๆ The Space เข้าทางนั้นก็ได้เนาะ แล้วก็อ้อมหน่อยทุกคนจ้ะแต่ถ้าเกิดเข้าซอยพญานาคน่าจะเป๊ะกว่าไง นะฮะเพราะบรรทัดทองเป็นถนนยาวไปถึงโอ้เขาเรียกว่าอะไรสะพานเหลืองทุกคน เห็นไหมฮะ คลองแสนแสบก็อยู่ข้างล่างเราเนี่ยสะพานหัวช้างข้ามอยู่ สร้าง 2452 นะครับสะพานหัวช้างเห็นไหมต้นไม้เนี่ยฮะเป็น วังสะประทุมครับทุกคนนี่ฮะสะพานแสนแสบ น้ำใสมากเลยทุกคน อ่ะมา เห็นไหมฮะสะพานหัวช้างหรือพานเฉลิมล่า56ทุกคน นะครับสร้างเสร็จในปี 2456 ใช่ไหมแต่สร้างจริงๆอ่ะ 2452 ทุกคน นี่ครับทุกคนปปง เกี่ยวกับการฟอกเงินใครทำเงินผิดกฎหมาย call center อะไรเงี้ยฮะต้องมาที่ปปงซึ่งจะตรงข้ามกับสระปทุมนะครับสี่แยกเห็นไหมเลี้ยวซ้ายก็เป็นสยามเซ็นเตอร์นั่นคือมาบุญครองเห็นไหมมานอนที่ The Space ก็เที่ยว Space สะกดให้ถูกนะ SPADE แล้วก็เติม S เข้าไปทุกคนจะนะฮะ เห็นไหมครับเราเดินตรงมาอย่างเดียวเลยทุกคนจ๋ายังไม่ต้องเลี้ยวใดๆทั้งสิ้นตรงแม้แต่สี่แยกตรงนี้นะมาบุญครองก็ไม่ต้องเลี้ยวอันนี้เขาเลี้ยวไปนี่เขาไปไหนรู้ไหมสยามเซ็นเตอร์ไปวัดปทุมได้วัดปทุมวรารามได้ทุกคน นะฮะแต่เราตรงไปหาไปจุฬาทุกคนแต่ถ้าเราเลี้ยวขวาตรงสี่แยกนี้ใช่ไหมรถไฟฟ้าเนี่ยก็จะไปสนามศุภไง แต่ถ้าเกิดใครนั่งรถไฟฟ้ามาลงที่สนามศุภก็ได้ลงราชเทวีก็เดินไปซอยพญานาคก็จะเจอ The Spades และเติม S ด้วยนะฮะ Space ตัว D นะฮะ SPADES เดี๋ยวเราพาขึ้นข้ามข้างบนอันนี้จะเป็น ศูนย์วัฒนธรรมกรุงเทพนะฮะทุกคนจะไปดูงานศิลปะเขาจะมีงานแสดงทุกวันทุกคืนทุกคน เราเปลี่ยนใจแล้วฮะเราเดินข้ามตรงนี้แล้วกันง่ายกว่า นี่ฮะทุกคนสนามศุภแต่เราไม่ไปนะฮะ นี่ฮะมาบุญครองนะฮะทุกคน ซ้ายมือเขาก็จะสร้าง ศูนย์การค้าให้มันแน่นๆเข้าไว้ฮะอากาศจะไม่ต้องมีหายใจกันแล้วเต็มไปด้วย shopping center เนาะทุกคนเนาะ ดูสิทุกคนเห็นไหมเราเดินมาเจอแต่ตึกใหญ่ๆแล้วก็ตึกเนี่ยข้างหน้าเราเนี่ย ค่าเช่าก็แพงนะจ๊ะเขาสร้างขึ้นมาเพื่อจะแบบตอนแรกเนี่ยเขาจะ หาคนมาเช่ายากมากเศรษฐกิจโควิดบังเอิญว่าเขาไปผลักเนี่ยฮะตรงนี้จะมีตึกอยู่ตึกหนึ่งที่มีโรงเรียนต่างๆกวดวิชาเยอะมากแล้วปรากฏว่าต่อมาเนี่ยเขาก็เป็นการแบบไล่ที่ฮะทุกคนทุกคนต้องออกจากตึกเพราะว่าเขาจะทำเป็นโรงพยาบาลปรากฏโควิดก็มาพอไล่คนออกเพื่อจะมาให้อยู่ตึกนี้ใช่ไหมจะได้เช่าของเขาต่อตึกนั้นจะทำเป็นโรงพยาบาล ปรากฏโดนเทค่ะทุกคน เพราะว่าอะไรเศรษฐกิจไม่ดีก็กลายเป็นตึกร้างไปเลยไล่คนออกไปฟรีๆไปตกระกำลำบากน่าสงสารมากเลยเนาะชีวิตคนถึงบอกว่าต้องมีน้ำใจไมตรีอย่าเห็นแก่เงินอย่าเห็นแก่ธุรกิจค่ะทุกคนนี่ฮะ รัฐบาลชุดนี้เขาจะขายกันแบบนี้เลยนะฮะถ้าเป็นสมัยก่อนเนี่ยก็จะไม่ให้ขายบนทางเท้ากันเลยทุกคนอยากเห็นไหมฮะอะไรๆก็เปลี่ยนไปเยอะเลยทุกคนการเป็นระเบียบวินัยต้องระวังค่ะ เห็นไหมตรงนี้จะเป็นแนวแบบสุกี้ตี๋น้อยเขาเพิ่งมาสุกี้ตี๋น้อยนี่โชคดีในความของโชคร้ายของเจ้าอื่นเพราะว่าเจ้าอื่นเนี่ยเศรษฐกิจโดนพังพินาศ ทำมาบุญครองก็เลยที่ว่างไงฮะ ก็เลยทำให้สุกี้เห็นไหมมาขายบนถนนเลยทุกคนนะฮะทำให้มีที่ว่างสุกี้ก็เลยได้ โอกาสมาเปิดนะไม่นั้นก็ไม่ได้โอกาสในจังหวะที่โควิดทำร้ายอีกกลุ่มหนึ่งไม่สามารถจะมีค่าเช่าได้เพราะเศรษฐกิจไม่ดีต้องออกกันไปทำให้ที่ว่างไงครับทุกคน สุกี้ตี๋น้อยก็เลยได้เข้ามาสวมแทนแล้วคนก็เยอะด้วยนะฮะทุกคนแล้วก็กินสุกี้ตี๋น้อยก็ไปนอนที่ The Spades ได้ทุกคนใช่ไหมหรือมาเที่ยวที่ The Spades กินที่บรรทัดทองก็เดินมาเที่ยวชิลๆแถวนี้ได้เหมือนกันแล้วกลับไปนอนทำงานออนไลน์ที่พัก นะฮะสบายๆเดี๋ยวเราจะไปเช็คอินกันนะแต่เราขอแบบ ลบ memory ชาร์จแบตเตอรี่อะไรเงี้ยนะฮะ โอเคนะสำหรับคลิปนี้นะครับเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าครับ